ครับ สวัสดีนะครับผม อยู่กับช่างเมย์เหมือนเดิมครับ
มันเป็นปัจจัยก็หรอ
ฮะ
ปัจจัย ไปแผ่นไปเขา เปลี่ยนมาเลย ตาตา เฮ้ย เจลเลย เร็ว นี่ตอนนี้โจ ฮะ ตอนนี้โจนะ อ๋อ ตาไม่เจลเลย เลยรากน้
แต่บากบัด บากบัดเรวาวโจเรกเธอเจ ละออย
ำโอ้
เอ้บัดเจนอ บัดตับเนี่ย ปึ๊บฟุด ฟุดเนี่ย
สุปูมา
<laughs> ปูหายจับ มันไม่ต้องเยอะไง เอา
ไม่เจียนเนียน
ให้ดูนะครับ ตีเสร็จฐานเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่เชื่อมครับ เชื่อมไม่ได้ ปลั๊กไฟดูครับ จะขาดแล้วนี่ พ่นไฟตัวนะ พามาดู
โยนอันนี้ใจกราวเดี๋ยวนี้คบกันอันนี้คบเฮ้ยป้าปลาไปหมดกราวเลย
<laughs> อันนี้คิดเองเลยนะครับ สุดยอด ใส่หน้าหกตรงนี้ ชืบ หน้าหก ชืบ ข้างอีก ย่า แน่นอนนะ ตอนนี้ตัด กันซีไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ คือมัน เก็บไว้งี้เลย มันรับกันหมดเลย จะได้แข็งครับ แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง โอ้ สุดจัดประหลัดบอก นะครับ เก็บรอยเชื่อมให้อย่างดี ว้าว ตอนนี้ก็ไล่เก็บหมดแล้วครับ ตอนเสร็จนะครับ
รอบไปเลย
อันนี้แบบ นี่ครับ แบบ นี่ครับ ผมก็จะไล่เก็บ งานเชื่อมครับ นี่ เก็บตรงนี้ครับ เชื่อม ตัวนี้ก็จะ เชื่อมแล้วก็เจีย แล้วก็ใส่แผ่นนะครับ แผ่นข้างบน ไล่เก็บข้างครับ นี่ โอ้ หลายจุดนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ นี่ครับ ขึ้นใหม่หมดก็ อู้ใช้เหล็ก เยอะเหมือนกันนะ ดูครับแต่ละช่อง อู้ ยอดนะครับ ก็ ตอนนี้ก็หมดไปประมาณ อู้เยอะแล้วนะครับ บอกไม่ถูกหรอกประมาณ ตีคร่าวๆนะครับ ประมาณ 70,000นะครับ 60,000 70,000 เฉพาะเหล็กนะครับ ตอนนี้ก็ จะผ่าตรงนี้นะ ผ่าครึ่งครับ ให้มันตื้นหน่อยจะได้สวย
เอาล็อกคุณทาง เอาด้วย
โอ้ย นี่ครับพื้น โอ้ มันจะหนับ
ล้านสองล้านสอง ขายล้านสอง
ยังไม่เสร็จอาจจะขายเลย สภาพนี้ <laughs> 1,200,000 ยังไม่เสร็จเลย แต่ว่าทำสีทำอะไรไป ก็น่าจะทำสีเขียวแล้วมั้งนี่
ฮะ
ทำสีเขียวเหรอ
เขียวนั่นเลย
นี่นะ <laughs> ถ่ายไม่เสร็จน่าจะเป็นสีเขียวนะครับ
ฮะ
น่าจะเป็นสีเขียว เป็นไงนะ สีเขียวอ่ะ
เอ๊ะสีขาวค่ะ
<laughs> สีขาวสีรองพื้นนะ
เขียวมันซับ
โอ้ รถกระเด้าอะไรเงี้ยเลย <laughs> จอดเรากระเด้าอะไรเงี้ยเลย คือมันเป็นการลบเลย
ฮะ
เตะรถอ่ะจอดนอบานกระเด้าอะไรเงี้ยเลย วัวมันหิวข้าวแล้ว มันร้อง ใกล้ไปหน่อยเนาะ ม่าน สี่ท่อน
ใช้เหมือนเลเซอร์ตัด
เอาอีกแล้ว <laughs> เลเซอร์จะนับ <laughs> นี่เนาะ ถ้าตัดแก๊สอะ ง่ายกว่าตัดไฟเบอร์อีก ไฟเบอร์ อู้
แทบจะไม่ต้องเจีย ต้องดีไปหมด
<laughs> ติดเลย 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 กระตุยติด
แล้วเนาะ ล็อกไหน
ดูความหนา
จูล็อกวะ
เดี๋ยวเคลียร์ตอนนั้นหน่อย นาสี เหล็กไม้แฟรงค์ ทำไมเขาเรียกเหล็กไม้แฟรงค์ ก็เลยเรียกเหล็กไม้แฟรงค์
อ๋อ มาจากสหรัฐ
<laughs> โอ้ โคตรง่ายเลย